ร้านนี้เป็นร้านมาใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์จ้ะเพื่อนๆจ๋าจ้ะ
สวัสดีครับ ครับผมรอสักครู่นะจ๊ะที่รับแก้วหนึ่ง
ถ้วยละยี่สิบห้าบาทนะ มี มีด้วยกันสองน้ำเชื่อมนะเป็นลำไยหรือว่าจะเป็นน้ำเชื่อม ที่มีขนุนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าจ้ะ เมนูก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนจ๋าเมนูคือมีตามนี้เลยนะ แก้วละยี่สิบห้าบาทเพื่อนๆจ๋าร้านนี้เป็นร้านมาใหม่นะคะร้านลอดช่องเฟรชนะคะ ร้านนี้จะขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนจ๋าคนก็จะรุมประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามีช่องว่างนะแอดจะเข้าไปข้างในให้ดูนะคะจะถ่ายให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะคะ
ทำยัง ไอ้สามแก้วเป็นหวานน้อยหมดทั้งหมดเลยขนุนหนึ่งลำไยสองอันนี้สองนะอันนี้สองอันนี้หนึ่ง ซื้อทานที่เนี่ยคุ้มพี่
ใช่ไหม ถ้าไปซื้อที่อื่น
เพราะ ที่อื่นสามสิบสามสิบห้า
ขอ เอาใหม่ขออีกทีค่ะที่อื่นเป็นยังไงนะคะ
ที่อื่นสามสิบสามสิบห้าพี่ที่นี่ยี่สิบห้าบาท
โอเคค่ะ
รสชาติอร่อยเหมือนกันนะพี่
จ้า
แล้วที่อื่นก็แบบแถวจะยาวมาก
<laughs> คนรุมนะจ๊ะคนรุมจ้า
ได้แล้วครับพี่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำยังไงจะเห็นตอน ตอนไอเนี่ย
ตอนผสมเหรอพี่
ตอนตอนตอนปิดฝา
โอ้โห
ได้ไหมโหช่องไม่มีเลย
โอ้โห ไม่ได้นะพี่นะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมทำใส่ทำช้า
ได้จ้ะ
แก้วคะ สองแก้วหวานน้อย มีขนุนกับลำไยอัญชันค่ะ เอา ขนุนกับ กับทับทิม
ๆของพี่หวานน้อยมันจะมันๆหน่อยนะพี่นะ
จ้า ของแอนนะเพื่อนสาม
แก้วนี้ลำไยครับ
จ้า
พี่จ๋าขอบคุณครับ พี่ขยับก่อนทานนะครับ อย่าลืมหยิบหลอดนะครับพี่ขอบพระคุณครับ แก้วหนึ่ง พอดีมันจะหมดแล้วพี่ ของพี่แก้วหนึ่งนะครับสี่แก้ว ของพี่ครับสี่แก้ว ทานเลยนะพี่นะ แล้วก็สี่แก้วเอาน้ำเชื่อมไหนลำไยขนุนอย่างละสอง อย่างละสอง
จากร้านนี้มีไซส์ M ไซส์ L นะคะ สามสิบ สามสิบห้า ใช่ไหม แต่ที่ร้านพี่ญาคนรุมโกดังพี่ญาคนรุมนะคะ เพื่อนจ๋าจะขายแค่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ
นี่มาปิดท้ายพี่เลย
จ้ะ
ขอบคุณครับพี่เลย
ขอแอบถ่ายหน่อยนะ
ครับพี่
อันนี้หวานน้อยสีเหลือง
ครับผม
ร้านนี้เป็นร้านมาใหม่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์จ้ะเพื่อนๆจ๋าจ้ะ
สวัสดีครับ ครับผมเราจะพูดอาจารย์ที่รักกัน
ถ้วยละ ยี่สิบห้า บาทนะ มี มีด้วยกันสองน้ำเชื่อมนะ เป็นลำไยหรือว่าจะเป็นน้ำเชื่อม ที่มีขนุนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าจ้ะ เดี๋ยวแอดซูมให้ดู เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไง
เหมือนกัน
ประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ
ได้แล้วครับป้าจะลืมหยิบก่อนนะจ๊ะขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ แก้วหนึ่งแก้วหนึ่งบาทปกติครับ น้ำเชื่อมมีอัญชันลำไยแล้วก็ขนุนพี่อันไหนดีครับ ขนุนนะครับ เดี๋ยวพี่โทรหาตาต้องแข่งกันรอบกัน ร้านนี้โทรหาบ่อยเลยไม่รับแล้ว แก้ว รอสักครู่นะพี่นะ ไม่ตอบครับพี่ โอเค โอเค ขอบคุณครับ น้ำจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่นะกะทิเป็นกะทิสดนะครับใกล้จะหมดแล้ว ลำไยมันจะหอมละมุนยี่สิบห้าบาทครับพี่ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นลอดช่องใบเตยจ้ะเพื่อนจ๋าอัน ค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นรวมมิตรเหรอคะ
เป็นอัญชันกับบีทรูทรวมกันแล้วพี่
อ๋อ อัญชันบีทรูทนะคะ เพื่อนจ๋า แล้วอันนี้จะเป็นใบเตยอย่างเดียวนะคะ อีกอีกอันหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นบีทรูทอย่างเดียวพี่ตอนตอนนี้น่าจะหมดแล้วก็เลยจับมา mix กัน
อ๋อไปผสมค่ะ
หมดแล้วนะครับ
ก็คือจะมีบีทรูท
อันนี้ feel มันจะเป็นเหมือนแบบกินข้าวเหนียวเปียกลำไยพี่อารมณ์นั้นเลยครับ
อัญชันแล้วก็ใบเตยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ตอนนี้เป็นรวมมิตรแล้วนะคะ ประมาณนี้